ก็ สวัสดีนะครับวันนี้ ผมจะมาสตาร์ทรถมา นี่ครับ เค หนึ่ง ของผมนะครับ เพิ่งล้างเสร็จเพิ่งล้างเสร็จ นี่ Suzuki จี เอ็กซ์ หนึ่งพัน นะครับสีเหลืองสเปคแคนาดา ดูจากไกลๆนะครับ สภาพใหม่ครับ นี่ครับ ยาง ใช้ยาง Pirelli Rosso นะครับเดียเบา เห็นไหม ดาโพลอสโซ หน้าหลังครับ เกียร์โยงเกียร์โยง ก็ นี่ไป ท่อที่ใส่เป็นท่อสนาม นี่ครับสภาพรถ ได้นะครับ ผมจะลองสตาร์ทให้ดูนะครับ นี่เพิ่งล้างเสร็จเลยนะครับ จะลองเบิ้ลให้ดูนะครับเบาๆ นะครับ